ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้านะครับสองพงศาวดารบทที่สิบหก ผมให้ข้อว่าชีวิตจบไม่ดีถ้าทำสิ่งเหล่านี้ นะสิ่งเหล่านี้ในบทนี้คืออะไร และเราจะ นำพระธรรมของพระเจ้าบทนี้มาประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้อย่างไร เรามาดูด้วยกันนะครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับ พระเยซูคริสต์ตรัสว่าใครก็ตามที่ฟังเรื่องราวของคำสอนของพระองค์ อ่านพระคำของพระองค์แล้วไปประพฤติปฏิบัติตาม เขาก็จะเป็นเหมือนคนมีสติปัญญาสร้างบ้านบนศิลา นะครับวันนี้เราจะอ่านคิดใคร่ครวญแล้วก็เอาไปทำด้วยกันนะครับในข้อที่หนึ่ง เป็นต้นไปนะครับ นะเป็นเรื่องราวที่กษัตริย์อาสาทรงทำพันธสัญญาไมตรีกับ เบนฮาดัดนะ นะ เราอ่านด้วยกันนะครับ ในปีที่สามสิบหก แห่งรัชกาลอาสา บาอาชาพระราชาของอิสราเอลทรงขึ้นมาต่อสู้กับ ยูดาห์ และได้สร้างเมืองรามา เพื่อไม่ให้ใครไปมาหาสู่กับอาสาพระราชาของยูดาห์ และอาสาทรงนำเงินและทองคำจากคลังแห่งพระนิเวศของพระยาเวห์และจากราชวัง และส่งไปให้เบนฮาดัด พระราชาแห่งซีเรีย ผู้ประทับในกรุงดามัสกัสว่า ขอให้มีสนธิสัญญาระหว่างข้าพเจ้ากับท่าน เหมือนดังที่มีอยู่ระหว่างพระราชบิดาของข้าพเจ้าและของท่าน นี่แน่ข้าพเจ้าส่งเงินและทองคำมายังท่าน ขอให้ท่านจงไปยกเลิกสนธิสัญญาของท่านที่ทำกับ บาอาชาพระราชาแห่งอิสราเอล เพื่อเขาจะถอยทัพไปจากข้าพเจ้า แล้วเบนฮาดัดทรงฟังกษัตริย์อาสา และทรง ขออภัยและส่งบรรดาผู้บัญชาการ กองทัพของพระองค์ไปสู้กับเมืองต่างๆของอิสราเอล และเขาทั้งหลายโจมตีเมืองอีโยนเมืองดานเมืองอาเบ มาอิมและเมือง คลังหลวงทั้งหมดของนัฟทาลี และเมื่อบาอาชาทรงทราบเรื่องพระองค์ก็ทรงหยุดสร้างเมืองรามาและทรงหยุดงานขออภัยทรงยุติงานของพระองค์แล้วกษัตริย์อาสา ทรงนำคนยูดาห์ทั้งหมดและเขาทั้งหลายขนหินของเมืองรามา และไม้ของเมืองนั้นซึ่งบาอาชาใช้สร้างอยู่นั้นแล้วพระองค์ทรงเอามาสร้างเมืองเกบาและเมืองมิสปา เวลานั้น ฮานานีผู้ทำนายมาเฝ้าอาสาพระราชาของยูดาห์ และทูลพระองค์ว่า เพราะฝ่าพระบาททรงพึ่งพระราชาของซีเรีย แต่ไม่พึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของฝ่าพระบาท เพราะฉะนั้นกองทัพของพระราชาซีเรียจึงหลุดจากพระหัตถ์ของฝ่าพระบาทไป ชาวคูชและชาวลิเบียเป็นกองทัพมหึมา ทั้งมีรถรบและทหารม้ามากมายไม่ใช่หรือ แต่เพราะฝ่าพระบาททรงพึ่งพระยาเวห์ พระองค์จึงทรงมอบเขาทั้งหลายไว้ในพระหัตถ์ของฝ่าพระบาท เพราะว่าพระเนตรของพระยาเวห์สอดส่องอยู่เหนือแผ่นดินโลกทั้งหมด เพื่อให้กำลังกับคนเหล่านั้นที่จริงใจต่อพระองค์ และฝ่าพระบาททรงทำอย่างโง่เขลาในเรื่องนี้เพราะตั้งแต่นี้ไปฝ่าพระบาทจะทรงมีศึกสงคราม และอาสาก็กริ้วผู้ทำนายนั้น และทรงจับเขาขังคุก เพราะพระองค์ทรงกริ้วกราดกับเขาในเรื่องนี้ และอาสายังข่มเหงประชาชนบางคนในเวลานั้นด้วย และนี่แน่ พระราชกิจของอาสาตั้งแต่ต้นจนจบได้บันทึกไว้ในหนังสือของกษัตริย์แห่งยูดาห์และอิสราเอล เรากลับมาถึงตรงนี้นะ พระธรรมของพระเจ้า ให้เราได้เห็นถึงช่วงท้ายของกษัตริย์อาสาเนี่ยนะ ก็แทนที่จะพึ่งพระเจ้าเมื่อเจอกับปัญหาเจอกับอุปสรรคเจอกับสงคราม เจอกับศัตรูนะที่เข้ามาลุกลานเข้ามา ต่อสู้เนี่ยนะครับแทนที่เขาจะแสวงหาพระเจ้าพึ่งพระเจ้ากลับไป พึ่งมนุษย์นะครับ ยูดาห์และอิสราเอลเนี่ย จะทำในสิ่งที่คล้ายๆกันก็คือ ไม่จำในสิ่งที่พระเจ้าทรงนำนะ คนของพระเจ้านะครับนะ ได้มา บอกกับ อาสานะฮานานีผู้ทำนายของพระเจ้าก็มาบอกกับอาสาว่า ทำไม ฝ่าพระบาท ไปพึ่งพระราชาซีเรียไปพึ่งกษัตริย์ซีเรียทำไม ทำไมไม่พึ่งพระเจ้า ทำไม ไม่พึ่ง พระเจ้าที่เคยนำ มีชัยชนะเหนือกองทัพของคูชของลิเบีย เมื่อก่อนที่มีกองทัพมาแบบมหึมาจำนวนเยอะนะเท่าตัวเลย แต่พระเจ้าก็ทรงนำให้มีชัยชนะเหนือ กองทัพมหึมานั้นได้ทำไมไม่ไปพึ่งพระเจ้าทำไมพึ่งพระราชาของซีเรียทำไมไปพึ่งมนุษย์นะ และทีนี้ กษัตริย์อาสาเนี่ยโอ้โห ไม่พอใจโกรธนะครับก็เอา ฮานานีเนี่ยไปขังคุกเลย นะครับ แล้วก็ อีกหลายอย่างนะเกลี้ยกล่อมแล้วก็ไปข่มเหงประชาชนก็คือ <coughs> ขออภัยครับ เมื่อ มี บารมีมีอำนาจก็ใช้อำนาจในทางที่ผิด ไปข่มขู่ข่มเหงประชาชน นะครับ สิ่งที่เราเราอ่านเนี่ยทำให้ผมเองก็มาคิดถึงว่าเอ๊ะชีวิตของเราเนี่ยถ้าว่าเรา จะต้องจบชีวิตให้ดีเนี่ยเราต้องพึ่งพระเจ้าเอเมนนะครับเราจะต้องพึ่ง กำลังเรี่ยวแรงที่ไม่จำกัดของพระองค์ เราจะไปพึ่งกำลังอันจำกัดของมนุษย์เนี่ยเป็นเรื่องที่ เอ่อเสียเปล่าเลยนะครับ เราต้องใช้กำลังไหมเราต้องใช้สติปัญญาของมนุษย์ต้องใช้แต่ว่า เราจะต้อง ขอกำลังจากพระเจ้าเป็นอันดับแรกมาก่อนนะครับแล้วก็ไม่ใช้อำนาจ ไม่ใช้ อิทธิพลบารมีไปข่มเหงประชาชนหรือไปข่มขู่ไป คือไม่ฟังคำปรึกษาคำ แนะนำคนของพระเจ้ามาพูด มาเตือนก็ไม่ฟังแล้วก็ไปขังคุกนี่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ต้องระมัดระวังนะครับนะ เขาก็ไม่เคยจำนะแล้วก็คนของพระเจ้าบอกว่าสมัยที่สู้รบกับกองทัพมือมาชนะได้พระเจ้าทรงช่วยคุณแต่ทำไมครั้งนี้ทำไมไม่พึ่งพระเจ้านะครับนะเขาไม่จำพี่น้องหลายครั้งชีวิตของเราเนี่ยเรามักจะลืมในสิ่งที่พระเจ้า นำเราเราลืมในสิ่งที่พระเจ้าช่วยเรา เราลืมพระคุณของพระเจ้า และเรามักจะไปพึ่งกำลังอันจำกัดของความเป็นมนุษย์เราไปพึ่งข้อจำกัดของมนุษย์แทนนี่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นฉะนั้นพวกเราพี่น้องครับเมื่อเราอ่านพระคำจะโอ้เนี่ยเราเจอกับปัญหาเจอกับอุปสรรคนะธุรกิจก็ดีปัญหาสุขภาพก็ดีปัญหาครอบครัวโอ้ปัญหาการศึกษาการเล่าเรียน ปัญหาชีวิตหลากหลายที่โอ้เราไม่สามารถที่จะพึ่ง มนุษย์ได้เลยนะเรามาพึ่งพระเจ้า เอเมนนะครับพึ่งพระเจ้านะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะพึ่งพระเจ้านะอธิษฐานต่อพระเจ้านะ แทนที่จะขอความช่วยเหลือ จากพระเจ้านะพวก อาสาเนี่ยไปขอความช่วยเหลือจากชาติอื่นแล้วก็เป็น ชาติที่ไม่เชื่อพระเจ้าด้วยนะครับซีเรียเนี่ยนะครับเป็นคนที่เป็นผู้ที่ไม่เชื่อพระเจ้า นะ การที่อาสาขอความช่วยเหลือจากอารามแล้วก็หลักฐานที่แสดงให้เห็นชัด ว่าจิตวิญญาณของคนทั้งประเทศก็เสื่อมถอยลง นะครั้งหนึ่งอาสาก็ปฏิรูปนะครับชีวิตปฏิรูปประเทศปฏิรูป ประชาชนเนี่ยให้กลับมาแต่เมื่อเวลาผ่านไปเขา ปล่อยแล้วก็ทำให้ความเสื่อมถอยฝ่ายจิตวิญญาณของอิสราเอลเนี่ยเสื่อมถอยลงไป นะครับ นะ ขออภัยครับ แต่ความมั่นใจที่อาสามีในพระเจ้าหายไปแล้วนะครับตอนนี้เขาหาทางแก้ปัญหาแบบมนุษย์นะเมื่อผู้เผยพระวจนะฮานานีมาต่อว่ามาเตือนเนี่ยนะอาสาก็จับฮานานีนะขังคุกการทำเช่นนี้แสดงถึงสภาพที่แท้จริงในจิตใจของอาสานะครับการแก้ปัญหาด้วยวิธีของมนุษย์ ไม่ใช่ความบาปนะแต่ เราทำบาปเมื่อเราวางใจมนุษย์มากกว่าพระเจ้า เมื่อเราคิดว่าวิธีของมนุษย์ดีกว่าวิธีของพระเจ้า นั่นแหละคือความบาปนะ เมื่อเรา แก้ปัญหาโดยมองข้ามพระเจ้าอย่างสิ้นเชิง เราไม่ให้พระเจ้าอยู่ใน วิธีการหรือใน งานที่เราเผชิญอยู่หรือปัญหาที่เราเผชิญอยู่เราไม่เห็นพระเจ้าอยู่ ในบริบทของเรานี่แหละคือความบาป เราจะอ่านกันต่อในข้อที่สิบสองในปีที่สามสิบเก้าของรัชกาลของพระองค์อาสาทรงเป็นโรคที่พระบาทและโรคของพระองค์ก็ร้ายแรงแม้ทรงเป็นโรคอยู่พระองค์ก็ไม่ได้ทรงแสวงหาพระยาเวห์แต่แสวงหาการช่วยเหลือจากแพทย์ พี่น้องครับสุดท้ายแล้วตอนนั้นยุคมากตอนปลายของการของราชก็ เจ็บป่วยนะที่ที่พระบาทที่เท้านะแทนที่จะแสวงหาพระเจ้านะเข้าหาพระเจ้า กลับไปแสวงหาแพทย์หรือความ ไปไปหา มนุษย์นะครับนะ การตำหนิ ที่ที่ไปพบแพทย์นั้น ไม่ได้หมายว่าว่าแพทย์ไม่ดีนะครับ แต่ประเด็นก็คืออาสามองข้ามความช่วยเหลือจากพระเจ้าอย่างสิ้นเชิง แล้วก็การแพทย์ในสมัยก่อนก็ผสมผสานกับไสยศาสตร์ผสมผสานกับความเชื่อที่ไม่มีพระเจ้า ดังนั้นการที่ อาสาแทนที่จะแสวงหาพระเจ้าพึ่งพระเจ้าเมื่อเจ็บป่วยมันสบายกลับไปพึ่ง มนุษย์พึ่งแพทย์นี่คือ ความบาปเบื้องต้นที่ แรกก็คือมองข้ามพระเจ้าไปนะครับ ในพันธสัญญาใหม่นะ พระธรรมยากอบบทที่ห้าข้อที่สิบสี่ว่าพระเจ้าทรงรักษาเยียวยาเมื่อเราสารภาพบาปอธิษฐานต่อพระเจ้าผู้นำคริสตจักร นะมาอธิษฐานวางมือเจิมด้วยน้ำมันพระเจ้าก็จะรักษา พระเจ้าก็จะให้หายโรคพี่น้องครับไม่ได้หมายความว่าเราไม่ต้องไปหาหมอไม่ต้องไปหาแพทย์ไม่ต้องไปโรงพยาบาลอีกต่อไปแล้ว โรงพยาบาลไม่ได้อยู่ในบริบทชีวิตของเราต่อไปแล้วเพราะเรามีพระเจ้าแล้วเราพึ่งพระเจ้า ก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเพราะว่าพระเจ้าทรง ให้หมอให้พยาบาลเหล่านี้เป็นเครื่องมือของพระองค์ที่จะทำการเยียวยารักษาผู้คน ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับการเยียวยารักษาตั้งแต่เริ่มต้นก็ในพระคัมภีร์เนี่ยบันทึกไว้นะ มาอย่างยาวนานว่าพระเจ้าทรง ใช้ มนุษย์นี่แหละเป็นเครื่องมือในการรักษาคนนะส่วนหนึ่งที่ที่พระเจ้าใช้เทคโนโลยีใช้สิ่งเหล่านี้คือพัฒนาการเหล่านี้ก็มาจากสติปัญญาที่พระเจ้าประทานให้กับมนุษย์นั่นแหละ เพื่อที่จะให้เป็นเครื่องมือในการเยียวยาคือสิ่งที่มนุษย์ทำได้ บอกว่ามนุษย์ทำมากกว่านั้นที่มนุษย์ทำไม่ได้คือพระหัตถ์ของพระเจ้าหมอพยาบาลรักษาไม่ได้พระเจ้ารักษา แต่เบื้องต้นเราก็ต้องทำในสิ่งที่เราต้องทำนะเจ็บไข้ไม่สบายก็กินยาบางคนบอกโอ้ไม่ต้องเป็นกินยากินยงกินยาอะไรเลยอธิษฐานพี่น้องครับมันก็ต้องผสมผสานกันต้องร่วมกันนะครับ เพราะไม่เช่นนั้นแล้วก็จะถูกมาเนี่ยทดลองเหมือนกับที่มาทดลองพระเยซูโอ้ถ้าพระเยซูเป็นลูกของพระเจ้าจริงก็เสกก้อนหินเนี่ยนะให้เป็นขนมปังถามว่าพระเยซูเสกขนมเสกก้อนหินเป็นขนมปังได้ไหมเสกได้แต่พระเยซูไม่ทำนะครับ ไม่งั้นโอ้คุณเจ็บป่วยไม่สบายคุณมีพระเจ้าไม่ต้องไปหาหมอนะออกก็ไปไม่ไปหาจริงๆนะพอไม่ไปหาจริงๆก็ จากโลกนี้ไปแล้วพอไปถึงตามพระพักตร์ของพระเจ้า โอ้ ผมเชื่อพระเจ้ารับใช้พระเจ้าทำไมพระเจ้าไม่เยียวยารักษาผมนะพระเจ้าก็บอกว่าก็สมควรแล้วที่จะต้องกลับไปหาไปหาพระเจ้าไปอยู่กับพระเจ้าเพราะพระเจ้าก็ส่ง หมอไปหาคุณก็ไม่ไปพบหมอส่ง ยามาให้คุณก็ไม่ไปเอายา นะพี่น้องครับขอพระเจ้าเมตตานะให้เรา มีความเชื่อที่ชาญฉลาดนะครับ เรามาอ่านกันต่อนะข้อที่สิบสามนะครับอาสาทรงล่วงหลับไปอยู่กับบรรพบุรุษของพระองค์พระองค์สิ้นพระชนม์ในปีที่ สี่สิบเอ็ดแห่งรัชกาลของพระองค์เขาทั้งหลายฝังพระศพไว้ในอุโมงค์ที่พระองค์ทรงสกัดไว้ ให้พระองค์เอง ในนครดาวิด พวกเขาวางพระศพของพระองค์ไว้บนแท่นที่เต็มไปด้วยเครื่องหอมชนิดต่างๆซึ่งช่างปรุงเครื่องหอมได้ปรุงไว้และเขาทั้งหลายถวายเพลิงพระศพใหญ่โตแด่พระองค์นะสุดท้ายก็จบชีวิตลงพี่น้องครับถ้าหากว่าชีวิตของเรา ไม่พึ่งพระเจ้าไม่แสวงหาพระองค์ ปฏิเสธคำเตือนสติ ที่มาจากคนของพระเจ้า ไปข่มเหงใช้อำนาจใช้อิทธิพลไปข่มเหงคนที่ มีกำลัง มีสิทธิอำนาจน้อยกว่า พี่น้องครับชีวิตที่เป็นแบบนี้เป็นชีวิตที่ นำไปสู่ หายนะไม่นำไปสู่จุดจบชีวิตที่ ไม่สวย นำไปสู่จุดจบที่ไม่ดีงามนะครับเราก็จะเห็นเราก็เห็นแล้วนะครับในพระธรรมตอนนี้นะอาสาสุดท้ายก็ป่วยแล้วก็เสียชีวิต ข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้านะครับพี่น้องครับคำถามเรากำลังทำบางสิ่งที่จะทำให้ชีวิตจบไม่ดีหรือไม่อย่างไรในเวลานี้เรากำลังทำบางสิ่งบางอย่างที่จะทำให้ชีวิตของเรา จบลงไม่ดีหรือเปล่าในเวลานี้นะครับเรา ทิ้งพระเจ้าไม่มีพระเจ้าในชีวิตของเราหรือเปล่าในเวลานี้นะครับเราทำบางสิ่งบางอย่างที่ ไม่ได้พึ่งพระเจ้าพึ่งกำลังจำกัดของมนุษย์อยู่ในนี้หรือเปล่านะครับการทำงานของเราการศึกษาเล่าเรียนของเราการรับใช้ของเราการดำเนินชีวิต คู่ชีวิตของเราหรือ การดูแลรักษาสุขภาพของเราเราไม่มีพระองค์อยู่ใน ชีวิตของเราหรือเปล่าหรือเราคิดเราทำโดยที่ไม่พึ่งพระองค์ไม่ขอสติปัญญาจากพระองค์ไม่ตัดสินใจตามอย่างที่พระวิญญาณบริสุทธิ์นำเราหรือเปล่าในเวลานี้พี่น้องครับมีหลายมิติหลายเรื่องมากจริงๆนะในเวลานี้ก็ต้องตั้งคำถามกับตัวเองว่าเอ๊ะฉันกำลังทำในสิ่งที่มันจะทำให้ ฉันพบจุดจบชีวิตที่ไม่ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าไหมไม่สวยงามไหมไม่ดูดูไม่ดีไหมนะ ขอขอพระเจ้านำนะก็ประเมินนะแล้วตอนนี้หลายคนนะทุกคนก็อาจจะมี สิ่งที่ทำลงไปนะครับนะสารพัดสิ่งเลยนะครับว่ามันเป็นสิ่งที่เอ๊ะถูกต้องไหมดีงามไหมพี่น้องก็รู้ว่าเป็นแบบไหนนะครับ จะทำในสิ่งที่ให้ชีวิตจบไม่ดี จะไม่ทำในสิ่งที่ ทำให้ชีวิตจบไม่ดี ได้อย่างไร เราจะไม่ทำในสิ่งที่ถูกต้องเมื่อเราวิเคราะห์พิจารณาแล้วมันมีบางสิ่งบางอย่างที่ ท่านทำต่อไปเนี่ยมัน นำไปสู่หายนะนั้น เราจะไม่ทำสิ่งเหล่านั้นได้อย่างไร พี่น้องครับ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์นำ อ่านหนังสือของพระองค์ทำตามหนังสือของพระองค์ และพึ่งกำลังเรี่ยวแรงของพระองค์ในการทำตามพระคำของพระองค์ นี่คือวิธีที่จะทำให้เรา ทำ ป้องกันเรานะจะไม่ทำในสิ่งที่ ทำให้เรา ต้องไปพบกับความยากลำบากหรือจุดจบชีวิตที่ไม่ถวายเกียรติพระเจ้าถ้าเราพึ่งพระองค์ ให้พระองค์นำ ทุกอย่างที่เราทำมันจะทำให้ชีวิตของเราเนี่ย ไปสู่เส้นชัย ไปสู่ชีวิตที่พระองค์ทรงโปรดปรานและพอพระทัยไปสู่เป้าหมายไปสู่ สิ่งที่พระองค์ทรงกำหนดแล้วก็มา วางไว้ให้กับเราอะนะจะไปถึงตรงนั้นจริงๆนะครับพึ่งพระเจ้าอธิษฐานรอพระเจ้านะครับ จะหนุนใจคนรอบข้างให้พึ่งพระเจ้าเพื่อชีวิตจบสวยได้อย่างไร เราต้องการให้เพื่อนคนรอบข้างคนที่เรารู้จักทุกๆคนเนี่ย นะไปสู่จุดจบชีวิตที่สวยงามแล้วก็เป็นชีวิตที่ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าชีวิตที่ไม่ต้องไป สู่หายนะในบึงไฟนรก เราต้องการให้ทุกคนได้ไปอยู่ในแผ่นดินสวรรค์ทั้งนั้นเลย เอเมนไหมครับเพราะฉะนั้นเราจะ บอกเราจะไปกะเกณฑ์หรือจะไปกำกับคุณจะต้องทำอย่างนั้นทำอย่างนี้นะเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ นะแต่สิ่งที่เราทำได้ในวันนี้คือชีวิตของเราที่จะเชื่อฟังแล้วก็ทำตามในสิ่งที่พระวิญญาณบริสุทธิ์นำเรา เราอ่านพระคำของพระองค์ แล้วก็ทำตามนี่แหละคือสิ่งที่ เรา สามารถทำได้เลยเมื่อชีวิตของเราอยู่ในทางที่ถูกต้องเชื่อฟังพระองค์แสวงหาพระองค์แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่าง ให้พระองค์นำอยู่เสมอนั่นแหละเป็นชีวิตที่ เราจะ ไปสู่ เป้าเป้าหมายปลายทางที่ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าเมื่อชีวิตที่เป็นแบบนี้คนรอบข้างเขาสัมผัสได้เห็นเขาก็เปิดใจวันหนึ่งเมื่อเขา เปิดใจให้กับพระเยซู เชื่อแล้วก็วางใจในพระองค์พี่น้องชีวิตของเขาก็จะ มีพระองค์นำพาและชีวิตของเขา ก็จะไปสู่เป้าหมายปลายทางที่ สง่างามแล้วก็ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าได้อยู่กับพระเจ้าตลอดชั่วนิรันดร์เอเมนนะครับและเราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้านะครับอะไรคือข้อคิด อะไรคือ สิ่งที่เราจะเชื่อฟังด้วยการ ทำตาม แก่แต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับข้อคิดชีวิตที่มาจากพระคำของพระองค์ในเช้าวันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะ นำเราให้เป็นคนที่ ดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องเพื่อที่จะไม่ไปสู่หายนะหรือความพินาศพระองค์เจ้าค่ะเราอธิษฐานขอพึ่งพระองค์เท่านั้น อธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอบคุณพระเจ้า ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับพวกเราทุกคนนะครับหากว่าข้อคิดนี้เป็นประโยชน์เป็นพระพรก็แบ่งปัน ด้วยการแชร์ออกไปขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ ให้คนมากมายได้เห็น ให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทาง ให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป